วันที่ 8 มีนาคม 2566 สวัสดีครับ วันนี้ก็ นำเสนองานสำหรับวันนี้นะ อันนี้คือคัมเวียนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ประกอบ รางเปิดขนาดเล็ก 2.5 เมตรที่ลุงกำลังทำอยู่นะ อันนี้ก็ ขึ้นรูปหยาบๆเสร็จแล้วนะครับ ขาดเฉพาะโป๊แล้วก็ขัด ปรับพิกัดโดยละเอียดนะครับ แล้วก็พ่นสี ติดตั้ง ตัวอุปกรณ์ยึดติดกับรางก็เป็นอันว่าเสร็จ ตัวนี้เป็น อุปกรณ์ประกอบรางเปิดชิ้นสุดท้ายสำหรับงานที่ลุงจะทำส่งลูกค้า ในต้นปีนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ งานเสร็จแล้วก็หายเหนื่อย ที่เหลือก็ไม่ยากนะครับโป๊แล้วก็จับพิกัดจับมุมต่างๆให้มัน สวยงาม ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีการนะครับ โอเคครับ คงจะมีอยู่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ